สวัสดีครับ ส่งงานติดตั้งครับผม วันนี้มารีวิวกระบะตอนเดียวบ้างครับ ซีรีส์5ตอนเดียวครับผม Toyota Rio ใส่หลังคาเป็นรุ่นซีรีส์5ครับผม คันนี้ชุดใหญ่ชุดเต็มอีกหนึ่งคันครับ จัดให้สวยๆเนียนๆ ด้านในคันนี้ติดตั้งเป็นแอร์แครี่บอยครับผม แอร์ใหม่มือหนึ่ง พัดลม1ตัว แล้วก็ชุดเบาะญี่ปุ่น VIP ครับผม กระจกสไลด์หลังเก๋ง เรียกได้ว่าครบเซตเลย ชุด VIP ชุดครอบครัวเลยชุดนี้ นี่ตีเต็มซุ้มสวยๆครับผมเบาะญี่ปุ่นหนาๆเลย นั่งสบาย กระบะตอนเดียว จัดให้สวยๆอีกหนึ่งคันครับผม ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม full option ชุดนี้ แอร์แครี่บอยของใหม่ พัดลม10 นิ้ว1ตัว เบาะญี่ปุ่นเคาน์เตอร์คอนโซล